แอบบอกมาว่าเป็นคำถามที่มาจากผู้สัมภาษณ์จริงนะคะ คณะกรรมการได้ถามจริงๆนะคะ เพราะนั้นอย่าพลาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปอยในช่องครูปอยคำโปย Story กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าคลิปนี้ปอยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่จะได้มาร่วมแบ่งปันอีกแล้วนะคะ กับคลิปในหัวข้อที่มีชื่อว่าการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ป.โทบริหารการศึกษานะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะต้องเอ่อขอเกริ่นไปก่อนว่ามันเกิดจากการที่ปอยได้ทำนะคะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเตรียมสอบป.โทบริหารการศึกษา ซึ่งได้ทำรีวิวเกี่ยวกับการอ่านหนังสือนะคะ การเตรียมตัวอ่านหนังสือเล่มไหนอะไรยังไง การเอ่อเทคนิคการทำข้อสอบอะไรยังไงนะคะ ก็มีหลายคนเพื่อนๆหลายคนที่ request เข้ามาอยากให้ปอยทำหรือว่าแชร์ในประเด็นอื่นๆด้วยนะคะ จึงเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ปอยก็เลยได้ไปรวบรวมคำถามที่จะมาสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับคนที่จะเข้าศึกษาต่อในสาขานี้เนาะ โดยที่แอบบอกมาว่าเป็นคำถามที่มาจากผู้สัมภาษณ์จริงนะคะ คณะกรรมการได้ถามจริงๆนะคะ เพราะนั้นอย่าพลาดเลยนะคะ ไม่เพียงแต่เฉพาะที่จะมารีวิวในส่วนของคำถามอย่างเดียวนะคะ ปอยยังมีแนวทางในการตอบคำถามว่าถ้าเขาถามประมาณนี้เราควรตอบประมาณไหนด้วยนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันเนาะ ถ้านั้นเราไปดูแต่ละคำถามกันเลยค่ะ สำหรับประเด็นคำถามแรกนะคะที่ขึ้นต้นมาว่าการแนะนำตัวเนาะ อันนี้จริงๆไม่เชิงว่าเป็นคำถามนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราเองก็ควรที่จะพูดถึงแม้กรรมการไม่ถาม แต่เราก็ควรที่จะบอกเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของเราคร่าวๆให้เขารู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนเนาะ ซึ่งบางคนก็อาจจะกังวลแหละในประเด็นนี้ เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรออกไปนะคะ เออ มันจะแบบยาวเว่นเวอร์เกินไปไหม ซึ่งปอยก็มีแนะนำเนาะว่าควรพูดอะไรประมาณไหน อย่างถ้าเรื่องของการแนะนำตัวเนาะ ไม่ว่าจะถูกถามหรือว่าแนะนำด้วยตนเอง ก็ควรที่จะมีการแนะนำชื่อนามสกุลนะคะ เราชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะ อายุเท่าไหร่ ภูมิลำเนาเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไรนะคะ เรียนจบสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยใดนะคะ ถ้าได้เกียรตินิยมก็อาจจะพูดไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทำงานที่ไหน ตำแหน่งอะไร สอนวิชาเอกอะไรนะคะ ในกรณีที่เป็นคุณครูเนาะ อย่างเราเนี่ยไปสมัครเนาะ ก็จะควรที่จะพูดประมาณนี้คร่าวๆ ไม่เว่นเว้อ ไม่ยาวเกินไปนะคะ พอดีพองามสำหรับประเด็นการแนะนำตัวนะคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ คำถามที่สองนะคะ เหตุผลว่าทำไมถึงมาเรียนสาขานี้ ทำไมจึงอยากมาเรียน ซึ่งปอยคิดว่าเป็นคำถามเบสิก คำถามฮอตฮิตเลยที่เขาจะนิยมถามมากเลยเนาะ เอาจริงๆแหละ ปอยก็เคยพูดไปในคลิปก่อนๆว่า เออ การที่เราจะมาเรียนเนี่ย เราจะต้องรู้ตัวเองก่อน คือเราเองนั่นแหละ ที่จะต้องมีเป้าหมายนะคะ ว่าเราเรียนไปทำไม เรียนไปเพื่ออะไร ซึ่งถ้าเรายังตอบตัวเองไม่ได้นะคะ ไม่กระจ่างในประเด็นนี้ ก็ยากที่จะไปเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะมาเรียนทำไมตรงนี้ ตรงนี้จะต้องชัดและจะต้องได้ ไม่ว่าเราจะมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่คุณจะต้องมีคำตอบในใจแหละนะคะ แต่ซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะมีแนวทางการตอบมาให้ดู อ่ะ อาจจะตอบว่าที่อยากมาเรียนสาขานี้นะคะ เพราะว่าหนูอยากจะเป็นผอ.ค่ะ เออ เอาบางคนถามว่าตอบตรงๆแบบนี้ได้เหรอคะ เออ แล้วทำไมจะตอบตรงๆไม่ได้ล่ะ ตอบได้นะคะ อยากจะเป็นผู้บริหาร อยากจะเป็นผอ.อันนี้ตอบได้ เพราะว่าเรามีความใฝ่ฝันค่ะ เราอยากที่จะเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เราตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้ว ประกอบกับครอบครัวนะคะ คนรอบข้างก็ส่งเสริมอะไรก็ว่าไปนะคะ เป็นทัศนคติของเรา เป็นคำตอบของเรา ไม่มีถูกไม่มีผิดแน่นอนนะคะ หรือบางคนอาจจะตอบว่าอยากจะพัฒนาตนเองนะคะ สร้างโอกาสในการก้าวสู่สายงานอื่นๆ พัฒนาศักยภาพที่มีอยู่นะคะ หรือมาหา connection เออ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่นๆนะคะ ก็เป็นการพัฒนาตนเองอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ หรือบางคนอาจจะมาด้วยเหตุผลที่แบบ เอ่อ มีข้อจำกัด มีข้อจำกัดทางโรงเรียนคืออะไร อาจจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ที่ เอ่อ รอตำแหน่งผู้อำนวยการมามาบรรจุนะคะ มาที่โรงเรียน ก็เลยจะใช้โอกาสนี้นะคะ เข้ามาศึกษาเพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในการบริหารโรงเรียนในลำดับต่อๆไป เออ ก็ดีเนาะ อ่า หรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นครูเนี่ยไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ หรือว่าการตัดสินใจอะไรเนี่ยยังไม่ ไม่มี เอ่อ ภาวะ เอ่อ power มากพอเนาะ ก็เลยแบบอยากที่จะเข้าไปอยู่ในสายงานอื่นนะคะ ข้ามไปสายงานอื่น เพื่อที่จะได้กลับมาพัฒนาในส่วนนี้ หรือว่าเห็นตรงไหนที่เป็นปัญหานะคะ ก็จะอยากจะเข้ามาพัฒนาในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นการพัฒนาความคิดทัศนวิสัย เอ้ยไม่ใช่ วิสัยทัศน์ของเราให้กว้างไกลได้อีกเนาะ อันนี้ก็สามารถตอบได้นะคะ เป็น เป็นทัศนคติของเราตอบไปเลยไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เรียนสายนี้แล้วอนาคตอยากจะเป็นอะไร แล้วจะไปสอบ ผอ.ไหม เออ บางทีมัน เอ่อ แบบมันเป็นคำถามที่มันต่อเนื่องนะคะ แบบถามจบแล้วข้อที่สองเมื่อกี้แล้วมาถามต่อเนื่องกับข้อนี้ ซึ่งถ้าเอาจริงๆนะ เออ มันก็คือตอบตามความจริง ตอบตามความรู้สึกเราไปเลยนะคะ แต่ว่าคนที่จะตอบให้เห็นถึงการวางแผนในอนาคตว่าหลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะ โกของเราอีก ห้า ปีนะคะ สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีก็ว่าไป เราจะทำอะไร เช่น เอ่อ อยากจะไป อาจจะไปสอบเป็นรองผู้อำนวยการก่อนนะคะ จากนั้นก็เรียนรู้ฝึกประสบการณ์ แล้วก็มีโอกาสก็จะไปสอบเป็นผู้บริหาร ซึ่งถามว่าผิดถูกไหม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อย่างที่ปอยบอกนะคะ ทุกคนสามารถตอบไปตามความรู้สึกทัศนคติได้เลยเนาะ แต่อาจจะเพิ่มเติมเพิ่มดีเทลเข้าไปให้เขาเห็นถึงรายละเอียดว่าทำไมนะคะ เราถึงจะไปสอบก็ลิงก์ไปได้นะคะ พูดถึงการวางแผนในอนาคตได้เลยค่ะ อ่ะ คำถามต่อไปนะคะ ที่บอกว่าทำไมถึงเลือกมาเรียนที่นี่ ทำไมไม่ไปเรียนที่อื่น ซึ่งหลายคนที่แบบ เออ มาจากไกลนะคะ มาจากจังหวัดอื่นๆที่แบบไกลเลย เขาก็จะถามว่า เออ ใกล้กว่านี้ก็มี ทำไมคุณไม่เรียน ทำไมถึงต้องเป็นมอเรา ถึงเป็นมหาวิทยาลัยของเรา ทำไมคุณถึงต้องเลือกที่สถาบันเรา เออ ซึ่งตอบดีมีรางวัลนะคะ บอกเลยว่าข้อนี้ตอบดีมีรางวัล คำว่าตอบดีมีรางวัลคืออะไร ก็คือ เอ่อ การที่ ไม่เชิงบางคนเนี่ยไปแบบ เขาเรียกอะไร ที่แบบไปอวยเหรอ เอ่อ อวยมากเกินไปนี่ก็ดูแบบดูไม่ดีนะ หรือแบบ เออ เขาก็จะดูออกนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบให้พองาม คำว่าตอบพองามเป็นยังไง เดี๋ยวปอยมีแนวทางนะคะ ก็คืออาจจะตอบในส่วนของการแบบมีรุ่นพี่ที่รู้จักค่ะ อ่า เรียนที่นี่แล้วเขาประสบความสำเร็จ แล้วเราก็เห็นแบบภาพเขาแบบ คือเขาคนนั้นเก่งมาก ทำให้มันยิ่งตอกย้ำในความเชื่อมั่นในสถาบันนี้นะคะ ที่เราจะเข้ามาเรียนว่าจะสามารถผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเข้าสู่สายงานได้ดีนะคะ หรือ มีผู้บริหารหลายท่านที่เรารู้จักค่ะ แล้วซึ่งท่านเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญมากเลยนะคะ เออ จบจากสถาบันแห่งนี้แหละนะคะ จึงทำให้เราเชื่อมั่นว่าสถาบันแห่งนี้จะสามารถผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็สามารถบ่มเพาะ ให้ประสบการณ์ที่ดีทำให้เราได้พัฒนาตนเองต่อๆไปให้ดียิ่งๆขึ้นไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะตอบในมุมที่แบบไม่ได้เป็นคนไกลบ้านนะคะ ทีนี้มุมขยับมาเป็นคนใกล้บ้านละ ใกล้บ้านค่ะ สถาบันนี้นะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่ใกล้บ้านอ่ะ แล้วก็ไม่ควรจบอย่างเดียวนะคะ ก็ควรต่อว่าเออได้ยินชื่อเสียงนะคะของสถาบันแห่งนี้นะคะ ว่าได้ผลิตผู้บริหารเก่งๆ โดยคณาจารย์นะคะ ก็ได้เออสอนนะคะ อย่างเต็มความรู้เต็มความสามารถ ผู้บริหารหลายท่านก็ได้แนะนำให้มาเรียนที่นี่ค่ะ เออ อาจจะตอบได้ประมาณนี้เนาะสำหรับคำถามนี้ค่ะ สำหรับคำถามนี้ปอยว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่น่าสนใจอย่างเดียวนะ ปอยเองก็ยังเจอมากับตนเอง กับตัวเองนะคะว่า เออ ถ้าคุณได้เป็นผู้บริหารแล้ว คุณจะอยากแก้ปัญหาอะไรในโรงเรียน ซึ่งถามว่าตอบได้ยังไงบ้าง มันตอบได้อย่างหลากหลายเนาะ อย่างตอนนั้นที่ปอยตอบไปเองเนาะ ปอยก็ตอบว่า ก็ต้องดูดูบริบทโรงเรียนก่อนว่า โรงเรียนนั้นนะคะ มีปัญหาอะไรที่จะต้องแก้ไข ซึ่งเราอาจจะมาจัด เอ่อ ลำดับความสำคัญ priority ว่าอะไรนะคะ ที่เป็นปัญหาเร่งด่วน อ่า จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไขอย่างเด็ดขาดในตอนนั้น ก็ควรที่จะทำ อ่า จัดการปัญหาเหล่านั้นก่อน เช่น ถ้าเป็นหน้าฝนแล้วแบบตึกอาคารรั่วนักเรียนนั่งเรียนไม่ได้อย่างนี้ เป็นปัญหาที่จะเป็นทางด้านกายภาพที่มองเห็นเลยที่เราจะต้องแก้ไข งั้นเราต้อง เพ่งไปที่ปัญหานั้นก่อน ถ้าไม่มีงบประมาณ เราในนามที่เป็นผู้บริหาร จะมีการระดมทุนระดมงบประมาณตัวนี้ ทรัพยากรตัวนี้ยังไงก็พูดอธิบายไปนะคะ ซึ่งก็ ก็ตอบได้หลากหลายเนาะ ปอยเองก็ตอบไปประมาณนี้นะคะ ตอบว่า ดูบริบทชุมชนนะคะ มีปัญหาอะไรไหม อะไรที่ควรแก้ก่อน หรือเป็นทางด้านกายภาพ หรือเป็นที่ตัวผู้เรียนนักเรียนนะ ที่ครู ถ้าครูขาดทักษะเออต่างๆเนี่ย เราจะมีการจัดอบรมเพิ่มเติมไหมนะคะ ให้คุณครูเนี่ยมีทักษะมีความรู้เพิ่มเติม หรือผลสัมฤทธิ์นักเรียนต่ำ ควรจะแก้ยังไง วิชาการเข้มแข็ง การบริหารงานสี่ฝ่ายอย่างนี้ เราก็ตอบลิงก์ไปได้นะคะ สำหรับคำถามนี้ปอยว่าน่าสนใจมากๆเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปคิดต่อยอดเนาะ สำหรับปอยเองก็ตอบประมาณนี้นะคะ อ่า เอาจริงๆก็คือตอบได้หลายหลากหลายมากเลยนะคะ แต่ว่าแนวทางการตอบถ้าท่านไหนอยากจะลองเอาไปปรับใช้ก็มีมาให้ดูนะคะ ก็คือในเรื่องของเราอาจจะตอบเป็นการที่ผู้บริหารที่ดีควรที่จะเก่งตน เก่งคน แล้วก็เก่งงานนะคะ ซึ่งคืออะไรเก่งตนนะคะ ก็คือเป็นอันดับแรกที่ควรจะเก่ง ก็คือการที่เรารู้จักตนเองนะคะ รู้จักการพัฒนาตนเองนะคะ เก่ง ในด้านของการรู้เท่าทันตนเอง รู้เท่าทันโลก ทันคนนะคะ มีการพัฒนาบุคลิกภาพ การดูแลสุขภาพ หรืออาจจะตอบลิงก์ไปว่า อย่างเช่นหนูที่จะมาเรียนในสาขาบริหารการศึกษานะคะ ก็เป็นการพัฒนาตนเองอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นการเก่งตนนะคะ ก็คือมีความมั่นใจ มีความรับผิดชอบความจริงใจมีเหตุมีผล เริ่มจากที่ตัวเราก่อนนะคะอ่ะต่อไปเก่งที่สองคือเก่งคน เก่งคนคืออะไรคือการที่เราจะสามารถชนะใจผู้อื่นได้ ก็คือนั่งอยู่ในใจคนมากกว่าที่จะไปนั่งอยู่บนหัวคนนะคะ ตัวนี้ก็จะลิงก์กับการที่เราเป็นผู้บริหารที่จะต้องมีการเข้าใจคนอื่นนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา การบริหารคนนั่นเองนะคะ คือการเก่งคน หรือ อันที่สามก็คือเก่งงาน เราก็อธิบายเพิ่มเติมไป เก่งงานก็คือการที่มีความเก่งในแต่แต่ละเอ่องานเนี่ย คือเราไม่หยุดพัฒนาตนเองเนาะ มันก็จะส่งผลต่อการที่เราทำงานด้วยเหมือนกัน คือบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ทำงานอะไร แต่ว่าทุกงานที่เราทำให้เราเต็มที่ ให้เรารักในงานที่ทำ อาจจะใช้หลักของอิทธิบาทสี่ค่ะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะคะ เป็นหัวใจของการทำงานนะคะ ยึดมั่น ถือมั่นว่าเรามีความรักงาน ความใส่ใจในงาน ตรวจตาอยู่สม่ำเสมอ อย่างนี้ค่ะ คือการที่เราเก่งงาน อ่า สามารถอธิบายต่อไปได้ หรือบางท่านอาจจะตอบในแนวความคิดนี้ก็ได้นะคะ ก็คือตามตำราสามก๊กนะคะ ที่บอกว่าอ่านคนออกบอกคนได้ แล้วก็ใช้คนเป็นค่ะ หนูคิดว่า ผู้บริหารที่ดีความควรมีลักษณะแบบนี้ค่ะ โดยการที่เป็นผู้บริหารนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องใช้คนทำงานให้เป็นนะคะ ต้องรู้จักว่าคนหนึ่งคนเหมาะกับงานแบบไหน คนแบบนี้เหมาะกับงานแบบไหน อย่างที่เราเคยเห็นเนาะว่ายังคำเก่าที่บอกว่า put the right man on the right job นะคะ ก็คือวางคนให้ถูกกับงานเนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายองค์กรก็จะเกิดปัญหาว่าแบบแบบว่าบางวางคนไม่ถูกกับงาน แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ก็คือ put the wrong job on the right man ซึ่งหมายถึงว่าการที่เรามีคนเก่งๆอ่ะ แต่เรามอบหมายงานก็คือไม่เหมาะสมกับเขานะคะ มอบหมายงานที่มีต่ำกว่าศักยภาพของเขาทำให้เขาไม่สามารถดึงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ แบบนี้ก็คือยังไม่โอเคเนาะ ก็คือเอ่อวางไอ้งานไม่ถูกกับคนอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นผู้บริหารที่ดีก็คือจะต้องอ่านคนให้ออก บอกคนให้ได้ แล้วก็ใช้คนให้เป็นนะคะ อาจจะดึงมาเป็นแนวการตอบของเราก็ได้เนาะ เป็นคำถามที่น่าสนใจอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อเรายังอยู่เราอยู่ในยุคใหม่แล้วที่เรียกว่ายุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือบางทีเขาเรียกว่าเป็นยุคดิจิทัลนะคะ ที่แบบทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเลยทั้งข้อมูลข่าวสารองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย ถ้าเรายังยึดติดกับตัวเดิมอาจจะทำให้เรานี่แหละที่ตายนะคะ ตายในที่นี้ก็คือหมายความว่าความรู้อันเดิมมาใช้กับงานใหม่ๆไม่ได้แล้ว ต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นในแนวทางการตอบเนี่ยก็ควรที่จะเตรียมความรู้ในส่วนนี้ไปด้วยเนาะ เออ อย่างนี้ปอยก็เอาแนวทางการตอบมาฝากเพื่อนๆกันเนาะ เขาบอกว่าเป็นปอยนำมาจากบทความนะคะ ที่มีชื่อว่าภาวะผู้นำยุคดิจิทัลนะคะสำหรับผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ จากวารส จากวารสารการบริหารการศึกษาและภาวะผู้นำมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะ เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จินวัฒน์ปะทังปะโคทะปะโคทังนะคะ เออ ท่านได้เขียนเอาไว้นะคะ ซึ่งได้กล่าวถึงทักษะ เอ่อ ของผู้บริหารในยุคดิจิทัลนะคะ ไว้ทั้งหมดอยู่ หก ทักษะด้วยกัน เดี๋ยวมาดูแต่ละทักษะเลยค่ะ ทักษะแรกนะคะก็คือ เอ่อ การยกระดับความสามารถในการใช้เครื่องมือที่มีอยู่ เอ่อ เทคโนโลยีต่างๆ ก็คือจากที่เราควรที่จะ ใช้เป็นแค่นี้นะคะ เราก็ควรที่จะศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะเก่งเทคโนโลยีเก่งการใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้มากขึ้นในยุคของโลกเทคโนโลยีนะคะ ทักษะทักษะที่สองนะคะก็คือการค้นหาและการใช้งานนะคะ ซึ่งเป็นทักษะของการค้นหาและการนำไปใช้ โดยไม่เพียงแต่ที่เราจะเข้า Google แล้วก็ Search Engine เท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงทักษะของการนำข้อมูลเหล่านั้นออกมาวิเคราะห์นะคะ สังเคราะห์ตัดสินใจนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ต่อไปนะคะ ทักษะที่สามนะคะ เป็นทักษะของการสอนแล้วก็การเรียนรู้ ซึ่งทักษะในด้านนี้นะคะ เอ่อ เป็นทักษะที่ต้องอาศัยความร่วมมือ เพราะว่าไม่มีใครรู้ไปทุกเรื่องนะคะ เชี่ยวชาญไปทั้งหมด จำเป็นต้องมีการแบ่งปันองค์ความรู้นะคะ ความเชี่ยวชาญทั้งผู้เรียนแล้วก็ผู้สอนค่ะ ต่อไปนะคะ ทักษะที่สี่นะคะ เป็นทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารและความร่วมมือนะคะ บอกว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องเกี่ยวกับทักษะการทำงานแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารอ่ะ ทั้งสื่อสารทางด้านเทคโนโลยี เช่นการใช้อีเมล การใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ การได้ของภาษาต่างๆที่ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปทักษะที่ห้านะคะ ทักษะที่ห้าเป็นเรื่องของการสร้างและนวัตกรรมนะคะ ทั้งในรูปแบบของข้อความ รูปภาพ ซอฟต์แวร์ อ่ะ อย่างเช่นพวก Digital Image นะคะ Graphic Design หรืออาจจะรวมไปถึงการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดต่างๆ เออ ผู้บริหารควรที่จะมีทักษะแล้วก็ทำได้แล้วนะ เนี่ยเขาบอกว่าทักษะโลกยุคใหม่ควรทำได้แล้วนะคะ ต่อไปทักษะที่หกนะคะ ก็คือในเรื่องของอัตลักษณ์และสุขภาวะ ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจผิดเนาะ แต่ตัวนี้เขาจะอธิบายว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ผู้บริหารการศึกษาต้องทำความเข้าใจว่าผู้เรียนในยุคนี้เนี่ยมีการเรียนรู้ยังไง เราจะต้องเข้าใจนะคะ และทำยังไงเราถึงจะทำให้ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรม แล้วก็แนวทางใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ ที่จะเชื่อมโยงความรู้ความคิดนะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีส่งไปที่ตัวผู้เรียนนะคะ เออ อันนี้ก็คือ หก ทักษะที่ได้กล่าวถึงในเรื่องของภาวะผู้นำในยุคดิจิทัลนะคะ ของ ของผู้บริหารการศึกษา มืออาชีพค่ะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ในการตอบกันได้นะคะสำหรับ เอ่อ ภาวะผู้นำนะคะ ในยุคปัจจุบันอาจจะตอบเป็นในเรื่องอื่นๆได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผู้นำในยุคปัจจุบันนะคะ ควรมีความถ่อมตนค่ะ เพราะว่าเราจะเก่งไปทุกเรื่องก็ไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องมีคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆมากกว่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ พร้อมที่จะยอมรับความคิดเห็นอื่นๆจากบุคคลอื่นๆด้วยนะคะ ก็สองก็คือควรมีทักษะในการปรับตัวค่ะ อ่า โดยการปรับตัวก็คือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนาะ เราต้องปรับตัวไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องปรับตัวให้ได้ ข้อมูลข่าวสารจะมาเร็วแค่ไหนก็ต้องปรับตัวให้ทันนะคะ สามก็คือผู้บริ- ผู้บริหารควรที่จะมีวิสัยทัศน์นะคะ การมองเห็น อ่า การใช้ความคิดที่มองเห็นว่าอนาคตควรที่จะเป็นยังไง จะนำพาองค์กรไปในทิศทางไหนเนาะ เออ หรือว่าข้อที่สี่นะคะ ผู้บริหารควรที่จะมีทักษะในการที่จะมีส่วนร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การรับฟัง การพูดคุยนะคะ ควรที่จะ เออ เอาใจเขามาใส่ใจเรา มีส่วนร่วมนะคะ ในการตัดสินใจ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กรค่ะ อืม อันนี้ก็คือแนวทางในการตอบสำหรับ เอ่อ อ่า สำหรับการที่จะเป็นผู้นำในยุคใหม่นะคะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ บางคนอาจจะโดนคำถามนี้นะคะ เออ ซึ่งสามารถตอบได้เลยตามที่เป็นเอกตัวเองนะคะ ปรับใช้ เอ่อ ครูปอยจะยกตัวอย่างเช่น เอกคอมละกัน อ่ะ เอกคอม ถ้าเป็นเอกคอม ก็อาจจะนำความรู้ด้าน ไอ ซี ที นะคะ มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียน เช่น ระบบต่างๆค่ะ เอ่อ ระบบเกรดที่เขียนปพอยู่นะคะ อาจจะเปลี่ยนแบบใหม่ค่ะ อ่า ให้คุณครูมากรอกในระบบแล้วก็ปริ้นออกมาก็ได้ ตอบได้นะคะ หรือเอกศิลปะครับ อืม ผมเอกศิลปะ หนูเอกศิลปะค่ะ หนูจะใช้ความรู้มาในการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน ปรับสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นค่ะ เพราะเชื่อในเรื่องของสิ่งแวดล้อมดีนะคะ บริบทดีก็ทำให้เรียนเพิ่มนะคะ ประสิทธิภาพในการเรียนรู้ได้ เพราะฉะนั้นจะนำความรู้ด้านศิลปะมาปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำสื่อการเรียนการสอนให้น่าสนใจ เอ่อ ตกแต่งอาคารเรียน ทาสีอาคารเรียนให้เป็นแบบ เออ อะไร บี บี แอล ที่เขาฮิตฮิตกันนะคะ เออ ให้มันสวยงามอะไรก็ว่าไปนะคะ ไล่ไปตามวิชาเอกของเราเองเลย ตอบไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคำถามต่อมานะคะที่บอกว่าจะนำองค์ความรู้ไปปรับใช้กับสถานศึกษาของตนเองอย่างไร หรือว่าจะมีหลักในการบริหารโรงเรียนยังไงนะคะ ใช้หลักอะไรในการบริหาร ซึ่งคำถามนี้นะคะ อาจจะไปโผล่อยู่ที่เราก็ได้นะที่จะเป็นคนตอบ เพราะว่าฮอตฮิตกันซะเหลือเกินนะคะ ซึ่งสามารถตอบได้หลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตอบอะไรได้บ้างค่ะสำหรับแนวทางในการตอบคำถามข้อนี้นะคะ อาจจะพูดถึงในเรื่องของ SWOT Analysis นะคะ ก็คือการวิเคราะห์สภาพองค์การนะคะของเราเพื่อที่จะหาจุดอ่อน จุดแข็งนะคะ โอกาสแล้วก็อุปสรรคที่มีนะคะของโรงเรียนของตัวเองก่อน เพื่อที่จะดูแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์นะคะ ไปเขียนเป็น วิสัยทัศน์ภารกิจของโรงเรียนเป้าประสงค์ในลำดับต่อๆไปค่ะ เพื่อที่จะเพื่อที่จะนำมาพัฒนาโรงเรียนต่อไปค่ะ ตอบได้นะคะ แนวทางการตอบในประเด็นที่สองนะคะ สามารถพูดได้ถึงการใช้หลักธรรมาภิบาลนะคะ ในการนำมาบริหารงานสี่ฝ่ายค่ะ ซึ่งงานสี่ฝ่ายนี้นะคะก็คืองานการบริหารงานวิชาการ ด้านงานบริหารงบประมาณ บริหารงานบุคคล แล้วก็บริหารงานทั่วไปค่ะ โดยจะนำหลักธรรมาภิบาลหกมาปรับประยุกต์ใช้ในการบริหารค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง หลักนิติธรรมนะคะ ก็คือเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ให้ทันสมัยแล้วก็เป็นธรรมค่ะ สอง คือหลักคุณธรรมค่ะ หลักคุณธรรมที่จะต้องยึดมั่นเชื่อมั่นในในคุณธรรมนะคะ ความถูกต้องความดีงาม สาม ก็คือความโปร่งใสค่ะ หลักของความโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ทำอะไรก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ เออ ข้อที่สี่ หลักการมีส่วนร่วมนะคะ ให้คณะครูนะคะ หรือประชาชนชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานของเรา หลักอ่ะข้อที่ห้าก็คือหลักการมีความรับผิดชอบ โดยจะต้องปฏิบัติตนนะคะ ในหน้าที่ของตนให้ดีเนาะ มีความรับผิดชอบ รวมไปถึงการที่ รับผิดชอบต่อความบกพร่องในหน้าที่ อาจจะมีความบกพร่องเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งเราอาจจะดูแลตรวจตามไม่ทั่วถึงนะคะ ก็จะต้องยอมรับในความบกพร่องด้วย อันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบรูปแบบหนึ่ง นะคะ แล้วก็หก หลักธรรมาภิบาลหกในข้อที่หกก็คือหลักของความคุ้มค่าเนาะ โดยเราจะต้องตระหนักเสมอนะคะว่าทรัพยากรอ่ะมันมีอยู่ค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้บริหาร เราจะมีวิธีการบริหารยังไงให้ ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามากที่สุดเนาะ ก็จะนำหลักตัวนี้นะคะมาเป็นหลักยึดที่จะนำมาบริหารโรงเรียนต่อไปค่ะ สำหรับประเด็นคำถามนี้นะคะ ปอยว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจอีกหนึ่งคำถามเนาะว่าเราจะมีวิธีการจัดการเรียนการสอนยังไงในช่วงโควิดนะคะ ซึ่งถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือสะท้อนมาที่ตัวของผู้บริหารเองว่าจะมีวิธีการจัดการเรียนการสอนยังไงเนาะถ้าเรา ตอบนะคะก็ควรที่จะตอบให้เห็นกระบวนการว่าจะดำเนินการยังไงเนาะอย่างเช่นที่ฮอตฮิตเลยก็จะเป็นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ต่างๆเนาะนะคะหรือว่าการปรับตัวของผู้สอนเองในยุค New Normal นะคะปรับรูปแบบการสอนอ่ะให้เหมาะสมเนื้อหาให้เหมาะสมกับแต่ละวัยนะคะปรับการบ้านปรับข้อสอบปรับการสอบรูปแบบการสอบให้มันเปลี่ยนไปนะคะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเสริมนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆเช่นถ้าเรียนออนไลน์เนี่ย เรียนยังไงให้ไม่น่าเบื่อเนาะเรียนยังไงให้ดูน่าเรียนมีเกมเข้ามาเล่นค่ะพวก Kahoot แอปพลิเคชันต่างๆเอาเข้ามานะคะหรือจะพูดไปถึงในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับ ที่กระทรวงนะคะบอกมาก็คือเกี่ยวกับการเรียนแบบห้า on นะคะ on อะไรบ้างเราก็อธิบายไปจะเป็น onsite การเรียนแบบรูปแบบปกติแต่ว่าจำกัดจำกัดคนในห้องเรียนให้เล็กลงน้อยลงสลับเลขที่คู่คี่มาเรียนแบบนี้นะคะที่เป็น onsite หรือเป็น on air เรียนผ่านทางดาวเทียมนะคะที่เราเห็นอยู่ทุกวันก็คือเป็นพวก ดี แอล ที วี เนาะ ดาวเทียมที่แบบถ่ายทอดมาให้คุณครูได้นำไปสอนต่อหรือ on demand นะคะเป็นการเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันทางการศึกษาที่เป็นชุดโปรแกรมที่ได้จัดขึ้นไว้แล้ว ออนไลน์ที่เราเห็นกันเนาะผ่านพวก Google Meet นะคะผ่านโปรแกรม Zoom ต่างๆนะคะ Google Microsoft Teams ต่างๆเนาะก็ตอบได้หรือการ on hand นะคะที่นิยมใช้กันเนาะ โดยผู้สอนนะคะจัดจัดไปงานให้นักเรียนแล้วก็เอากลับไปทำที่บ้านเป็นบทเรียนสำเร็จรูปให้นักเรียนได้ไปทำนะคะสามารถตอบได้ปรับประยุกต์ใช้ได้ซึ่งคำถามนี้น่าสนใจมากเลยนะคะสะท้อนถึงตัวของผู้บริหารด้วยนะคะและเราก็ต้องตอบให้เห็นถึงกระบวนการของการจัดการเรียนการสอนด้วยนะคะ ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของคำถามที่ปอยได้เตรียมมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะรวมไปถึงแนวทางในการตอบด้วยว่าถ้าถามมาประมาณนี้จะตอบประมาณไหนเนาะก็ต้องเน้นย้ำว่าในเรื่องนี้นะคะเป็นเพียงทัศนคติในการตอบคำถามซึ่งไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะอยากจะให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับให้ตรงกับ สิ่งที่เราคิดมากที่สุดเนาะตอบให้เป็นตัวเองมากที่สุดนะคะแล้วก็ปอยอยากจะเพิ่มเติมในเรื่องของบุคลิกภาพต่างๆเนาะในการสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็คือการที่เขาอยากเห็นถึงบุคลิกถึงท่าทางน้ำเสียง ว่าเราเนี่ยคนที่จะเป็นผู้บริหารเรียนไปเป็นผู้บริหารต่อไปเนี่ยจะเป็นบุคลิกยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะนับไปตั้งแต่การแต่งกายนะคะ ให้มันเหมาะสมนะคะ การสอบสัมภาษณ์แต่งกายให้มันเหมาะสม คือบางทีเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราแต่งตัวดีอย่างเดียวนะเขาเขาชมด้วยนะคะ กรรมการชมด้วยเมื่อเห็นข้อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะคะ เพราะว่ามันจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยสำหรับการที่แบบเรามั่นใจมีความมั่นใจมีการ eye contact นะคะ มีการพูดที่ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำไม่รัวไม่เร็วนะคะอักขระให้มันถูกต้อง เพราะนั้นปอยคิดว่าสิ่งนี้จำเป็นจะต้องฝึกนะคะ ได้รับการฝึกซ้อมนะคะ ฝึกให้มากๆ เตรียมให้พร้อมนะคะ ซ้อมให้ดีก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้เรานะคะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะปอยเองก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่มีความฝันทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้ว่า ความลับของความสำเร็จนะคะ ก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอสำหรับโอกาสที่จะมาถึงนะคะ แล้วก็ค่อยมาเจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ปอยต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย